หนุ่ม กรรชัยเล่านาทีดิวอริสราหลุดออกมาได้ค่ะ หลังจากถูกทำร้ายร่างกายเป็นระยะเวลานาน เผยว่ามีบุคคลหนึ่งเข้าไปช่วยวันที่ออกมาได้ถึงกับเข้า ICU เลยทีเดียวค่ะ
จากกรณีวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ดาราสาวอย่างดิวอริสราได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมคลิปวิดีโอโชว์หลักฐานค่ะ หลังเจ้าตัวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนต้องไปพบจิตแพทย์ค่ะ ล่าสุดพิธีกรชื่อดังอย่างพี่หนุ่ม กรรชัยค่ะ ออกมาเล่าเรื่องราวผ่านรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ ถึงกรณีที่สาวดิวอริสราออกมาเปิดใจเล่าทั้งน้ำตาว่าโดนอดีตแฟนหนุ่มหรือว่าเบนเดมอนค่ะ อดีตคนรักทำร้ายร่างกายตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจกันค่ะ และคนในครอบครัวอยู่ในเหตุการณ์ด้วย แต่ไม่มีใครห้ามใครเลยค่ะจนเป็นบาดแผลในใจทำให้ตัดสินใจออกมาโพสต์แฉพี่น้องตระกูลบอเปิดเว็บพนันออนไลน์นั่นเองค่ะด้านพี่หนุ่ม กรรชัยได้พูดในรายการว่าเรื่องนี้เนี่ยมดดำน่าจะรู้เรื่องพวกนี้ย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อนเรารู้กันเลยว่าดิวอริสราคนในวงการบันเทิงทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวหมดเลยว่าดิวเทไม่มางานไม่มาทำงานมางานสายบ้างละวันนี้ก็ไม่มาอยู่ดีก็หายตัวไปแบบไม่มากองถ่ายป่วยไม่สบายนู่นนี่นั่นจนกระทั่งผู้จัดรายการบางคนนอนเอาเท้าก่ายหน้าผากแต่ในครั้งนั้นดิวก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่คือดิวถูกทำร้ายร่างกายจากคนบางคนจนกระทั่งไม่สามารถมาทำงานได้วันดีคืนดีลุกไปทำงานไม่ให้ไปไปถ่ายละครก็ไม่ให้ไปวิธีการที่ไม่ให้ไปก็คือต่อยให้หน้าแตกให้เป็นแผลก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งด้านมดดำคชาภาค่ะก็เผยว่าละครสองเรื่องที่ดิวไม่ได้ไปถ่ายค่ะด้านพี่หนุ่ม กรรชัยก็เสริมต่อค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแล้วมันก็กลายเป็นแผลในใจของดิวแล้วถามว่าเขาหลุดออกมาได้ยังไงพี่หนุ่มก็บอกว่ามีคนไปช่วยเขาออกมาพอวันที่ช่วยออกมาปุ๊บวันนั้นแหละดิวก็เข้า ICU เลยค่ะก่อนที่จะมาทราบภายหลังว่าคนที่ช่วยสาวดิวอริสราออกมาจากเหตุการณ์เลวร้ายดังกล่าวได้ก็คือหนุ่มไผ่วันพอยต์หรือว่าไผ่ลิงนั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับสาวดิวค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้เธอกันเยอะๆค่ะ แล้วก็หลายคนเนี่ยออกมาติดแฮชแท็ก save ดิวกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจดีๆส่งไปให้เธอถึงต่างประเทศค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของสาวดิวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ